ถ้ามนุษย์ไม่ใช่มนุษย์อย่างที่ควรจะเป็น งั้นใครกันล่ะ วันหนึ่ง พี่หมีเดินผ่านข้างทาง เขาเห็นแม่สุนัขกับลูกหมาตัวน้อยนั่งขอทาน ข้างหน้ามีป้ายเขียนว่าเพื่อการศึกษา เขาไม่ได้พูดอะไร แค่ยื่นเงินให้ แล้วเดินต่อไปด้วยรอยยิ้มเงียบๆ กลางวันวันนั้นขณะพี่หมีนั่งกินข้าวที่ร้านริมทาง แมวจรตัวหนึ่งเดินเข้ามามองเขาด้วยสายตาหวังเล็กๆ พี่หมีแบ่งข้าวให้โดยไม่ลังเล มื้อนั้นอาจเล็กน้อยสำหรับเขา แต่มันอิ่มมากสำหรับแมวตัวนั้น ขณะที่สิงโตแก่พยายามเข็นรถขายของข้ามถนน ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครสนใจ พี่หมีเดินเข้าไป แล้วช่วยเข็นโดยไม่พูดแม้แต่คำเดียว ในยามเย็น พี่หมีเดินผ่านกับห้องเช่าของเขา ผ่านหน้าห้องหมายเลข สาม เขาหยุดแขวนหวีกล้วยไว้ที่หน้าประตู แล้วจากไปอย่างเงียบๆ โดยไม่เคาะประตูและเข้าห้องของเขาไป ห้องของเขาไม่มีอะไรหรูหรา มีเพียงเสื่อเก่า หมอนใบเล็ก และพัดลมตัวหนึ่ง ก่อนจะนอนเขาจะสวดมนต์ขอพรให้ตัวเองมีความสุข เขาทำสิ่งเหล่านี้ทุกวันไม่เคยเรียกร้องคำขอบคุณ ไม่เคยต้องการรางวัล แต่ทุกเรื่องดีดีที่เขาทำมันค่อยๆเติบโตเป็นมิตรภาพรอยยิ้ม และสายตาแห่งความเชื่อใจและวันเวลาค่อยๆผ่านไป ในระหว่างทางเดินไปทำงานของเขา ได้มีเรื่องราวต่างๆ ที่เขาเคยทำได้ผ่านเข้ามาในหัว ล้วนแต่ทำให้เขามีความสุขและมีรอยยิ้มเล็กๆ วันหนึ่งเขาเดินผ่านมา ตรงที่เดิมที่มาเจอกับแม่สุนัขอีกครั้ง แต่ลูกสุนัขที่เคยนั่งข้างเธอหายไป เขาเงียบและยืนนิ่ง แต่ในใจมีคำถามดังขึ้นมากมาย เกิดอะไรขึ้นกับลูกสุนัข ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น แม่ ลูกสุนัขตัวเดิมปรากฏตัวในชุดนักเรียน วิ่งเข้ามากอดแม่แน่น พี่หมียืนนิ่ง มื้อหนึ่งที่ร้านเดิมแมวจรตัวเดิมนั่งข้างเขาอีกครั้ง คราวนี้แมวไม่ขอไม่ได้ต้องการอาหาร พวกเขาแค่นั่งข้างกันกินข้าวด้วยกัน เหมือนเพื่อน เขาช่วยลุงคร่งเข็นรถเหมือนทุกครั้ง แต่วันนี้ลุงยื่นขนมเล็กๆ ให้กลับมา ไม่ใช่เรื่องของของตอบแทน แต่คือความรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ประตูห้องหมายเลขสามเปิดออก ป้าโป ยื่นถ้วยข้าวต้มร้อนๆให้พี่หมี พร้อมรอยยิ้ม พี่หมีนั่งลงที่เดิมบนเสื่อผืนเดิม พัดลมตัวเดิมหมุนเบาๆ เขาหลับตา ยิ้มเงียบๆ ไม่ใช่เพราะเขารวยขึ้น หรือเขามีชื่อเสียงมากขึ้น แต่เพราะเขาได้เติมสิ่งที่ขาดไปในสังคมของความวุ่นวาย โดยที่เขาไม่ได้หวังผลตอบแทนกลับมาเลย